ดีครับทุกคนมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มางมไอ้หอยกาบทุกคนมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยเพื่อนๆมองเห็นบ่ลูกบักใหญ่บักเอฟเลยทุกคน เห็นเพื่อนบ้านเพิ่นบอกว่าเพิ่นงมไปแล้วเอาไปต้มโอ้ยอ้วนอ้วนทุกคน เออ ผมก็ได้บักหลายนี่ทุกคน มางมข้าวเดียวเองได้บักหลายนึง เห็นบ่เพื่อนๆมองเห็นบ่มักหอยกาบ ไปเฮ็ดเมนูเด็ดได้เด้ทุกคนเอาไปลาบไปหยังเนาะเฮาไปสับมุนๆทุกคน แต่ว่าก่อนเฮาจะเอาไปประกอบอาหารเฮาก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อนอย่างน้อยๆต้องคืนหนึ่งเนาะคืนหนึ่งหรือกับอีกมื้อหนึ่งก็ได้ทุกคนให้เขาคายดินคายโคลนออกมาจากร่างกายเขาทุกคน แล้วเฮามาล้างน้ำดีๆ แล้วก็เอาไปต้มทุกคนทีนี้ก็เอามาลาบมาหยังเนาะเออแซ่บหลายเด้บางเทื่อบางคนเขาก็บ่กินกันเนาะเขาก็มองผ่านเนาะแต่ว่าเขาก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยที่แซ่บหลายเด้ทุกคนเฮามาเฮ็ดลาบดีๆนะโอ้ยเฮ็ดลาบดีๆคล้ายๆลาบทั่วไปแล้วทุกคนแต่แซ่บหลายเด้เนี่ยเอออาหารพื้นบ้านหากินง่ายๆทุกคนบ่ต้องได้ยุ่งยากอีหยังมันก็บ่ได้แตกต่างอีหยังกับไอ้หอยสายพันธุ์ต่างๆที่เขานิยมกินกันทุกคนหอยสายพันธุ์นี่หอยมะกาบนี่ก็แซ่บดีคือกันเพียงแต่เฮาเฮ็ดดีๆทุกคนหรือเฮาจะเอามาต้มเนาะเอามาต้มแล้วก็จ้ำแจ่วก็ได้ทุกคนโอ้ยแซ่บโพดแซ่บโพคือเก่าสำหรับผู้เฒ่าผู้ที่สูงอายุผู้ที่เพิ่นอายุหลายคือจังผมจังซี่เนาะเฮาก็ควรจะเอาไปต้มแล้วก็เอามาสับให้มุนๆบ่ทุกคนสับให้เขามุนๆแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นลาบทุกคนโอ้ยแซ่บโพดแซ่บโพเห็นเพื่อนๆบางคนเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดเป็นเมนูอันนี้ก็แซ่บคือกันทุกคนเฮ็ดเป็นเมนูไอ้ผัดใบกะเพราก็ได้เนาะเออเฮาควรจะสับมุนๆก็ได้สำหรับผู้สูงอายุเนาะสี่สิบห้าขึ้นไปเฮาควรจะสับเขามุนๆเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเหนียวเนาะเฮาก็สับมุนๆแล้วเฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดเป็นผัดกะเพราก็ได้ทุกคนแซ่บโพดแซ่บโพคือเก่าเป็นอาหารพื้นบ้านหาอยู่หากินกันง่ายๆเนาะมื้อนี้ผมได้ฮอดหอยทรายมานำทุกคนเห็นบ่ทุกคนนี่หอยทรายก็จะเป็นจังซี่เด้อทุกคนเด้อผมให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะเพื่อนๆบางคนเขาก็อาจจะบ่เคยเห็นก็ได้เด้เขาอยู่ในเมืองหลวงอยู่ในตึกใหญ่ๆเห็นบ่ทุกคนลูกใหญ่ๆอ้วนๆเลยทุกคนนี่ลูกใหญ่ๆลูกบักเอฟเลยทุกคนนี่เห็นบ่จังซี่ก็เอิ้นหอยทรายก็บ่ได้แตกต่างอิหยังกับหมักหอยหอยขมดอกทุกคน เพียงแต่ผิวพรรณเขาจะแตกต่างกันไปเนาะหอยสายพันธุ์นี่ส่วนมากเขาก็ชอบอยู่น้ำดินทรายทุกคน เขาบ่ค่อยมักดินโคลนขี้โคลนขี้ตมบันได ผิวหนังเขาก็เลยเป็นสีสีจังซี่ทุกคนสีเขาจะบ่ดำเนาะถ้าเป็นหอยจูบหรือหอยขมนะเปลือกเขาจะสีดำๆบ่ทุกคนเออแต่ว่าหอยไอ้ หอยทรายเห็นบ่สีผิวเขาจะแตกต่างกันไปเพราะว่าเขาชอบอยู่ในดินทราย ชอบสงสัยเขาจะมักสะอาดหรือจังใดก็บ่ฮู้ทุกคนเออถ้าเป็นดินทรายเขาจะชอบอยู่น้ำดินทรายเด้ทุกคนก็แปลกคือกันเนาะหอยแต่ละสายพันธุ์ถึงบางเทื่อรูปร่างจะคือกันแต่ว่า ความเป็นอยู่เขาก็อยู่ที่แตกต่างกันไปเห็นบ่ทุกคนลูกใหญ่ๆลูกสวยๆเลยทุกคนอันนี้เขาเอิ้นหอยทรายเด้อบ้านข่อยแต่คนทางอื่นก็เอิ้นหอยอีหยังก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่าคนในเมืองหลวงหรือคนอยู่ในตึกใหญ่ๆบางเทื่อบางคนเขาก็อาจจะบ่เคยเห็นก็ได้เนาะ เออแต่แถวบ้านผมก็พอได้หาอยู่หากินง่ายๆอยู่ทุกคน ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งก็ถือว่าหมานอยู่นี่หอยกาบก็มีแต่ลูกใหญ่ๆทุกคนนี่ เห็นบ่ หอยกาบเห็นเพื่อนบ้านเพิ่นว่าเออ อ้วนอ้วนทุกคนเฮาไปต้มเอาไปประกอบอาหารแล้วเพิ่นว่าอ้วนดีทุกคนก็น่างมไปอยู่แต่ว่าหลายแฮงทุกคนหอยกาบปีนี้บักหลายนึง แต่ว่าหอยไอ้กับหอยลายปีเอ้ยหอยลายบ่ค่อยมีทุกคนปีนี้หอยลายบ่ค่อยมีแล้วปกติน้ำลดจังซี่เพื่อนๆมองเห็นบ่แคมตะลิ่งนะ ถ้าน้ำลดจังซี่หอยลายเขาจะลูกบ่ค่อยใหญ่เนาะเขาจะอยู่นี่ถ้าน้ำลดแห้งๆจังซี่นี่ เขาจะตายคาโคกเต็มไปหมดเลยดิทุกคนมืดฟ้ามัวดินเลยล่ะพอดีปีนี้เขาแทบบ่มีเลยทุกคนเขาจะหาเขางมเขาไปประกอบอาหารจะเอาไปผัดใบกะเพราจักกิโลนึงนี่ ค่อนข้างจะยากแห้งเออแทบบ่มีเลยแต่ว่าตรงกันข้ามปีนี้หอยทรายกับหอยไอ้ หอยกาบหรือบางคนก็เอิ้นหอยฉลาม หลายแห้งทุกคนปีนี้ค่อนข้างหลายแห้งเลยเอออันนี้เพื่อนบ้านเพิ่นก็มาคลายร้อนกันทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็หมดฤดูปักดำหมดฤดูไอ้ไถหว่านละเพิ่นก็มางมหอยงมหยังคลายร้อนกันเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่เนาะเฮาลงมาเล่นน้ำได้คลายร้อนนำแล้วก็ได้แนวไปเฮ็ดประกอบอาหารนำเนาะบ่ว่าจะเป็นหอยทรายหรือว่าหอยหอยฉลามบางคนก็เอิ้นหอยฉลามนั่นล่ะหอยกาบเนาะก็เอิ้นกันแตกต่างกันไปแต่ละถิ่นแต่ละพื้นที่มันก็เอิ้นกันแตกต่างกันไปเนาะก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งคนก็ลงมาหากันเยอะแยะอันนี้ทุกคนเขาก็กระจายกระจายกันไปเนาะ นี่ล่ะหม่องละห้าคนสิบคนก็เต็มกันทั้งลำน้ำมันเนาะ แม่น้ำก็ดีอย่างเป็นแม่น้ำสายหลักเนาะหล่อเลี้ยงชีวิตคนเนาะหลายจังหวัดหลายพื้นที่หลายตำบลหลายอำเภอ เออก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศค่อนข้างดีเลยล่ะมื้อนี้ก็บ่ร้อนนำเนาะก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งกันบ่ เพิ่นก็งมเล่นๆเพิ่นก็พาลูกพาหลานลงมานำเนาะก็ถือว่าม่วนเนาะ เออเราได้ไอ้ แนวไปประกอบอาหารกินนำก็ถือว่าดีมีความสุขเนาะเฮาบ่ได้ลงมาเล่นน้ำโดยเปล่าประโยชน์เนาะเฮาได้แนวไปกินเฮือนกินซานนำก็ถือว่าดีเด้ทุกคน เพราะว่าฤดูนี้มันฤดูปักดำฤดูไถหว่านเขาก็แล้วกันทุกครัวเรือนน่ะเนาะก็ใช้เวลาว่างนั้นเป็นประโยชน์เนาะทุกคน เออส่วนมากเพิ่นก็บ่ได้ค่อยได้ลงมาแต่เช้าดอกทุกคนบางเทื่อเพิ่นก็ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนำเนาะหลังจาก เออบางคนก็ไปขายผักขายปลาอยู่ตลาดแล้วจะขายผักขายปลาอยู่ในตลาดเพิ่นก็ลงมางมหอยขายหล่อนบางเทื่อเพิ่นได้หลายเพิ่นก็ไปขายเนาะ เออถ้าได้น้อยเพิ่นก็เอาไว้ในกินในครัวเรือนบางคนก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็นยามบ่มีกับข้าวบ่ยามบ่มีอิหยังประกอบอาหาร เพิ่นก็สามารถเอามาประกอบอาหารได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่เนาะก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาอันนี้อาซั้นมื้อนี้ก็คลิปยาวแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับหวัดดีครับ